How much you make today?
Today me
Yeah.
167.
Oh นะคะ100เอา8ไว้ก่อน100 120 110 Hello. <laughs> Oh my god. สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับน้ำหวานเช่นเคยในช่อง Namwan Sweety นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์ค่ะบรรยากาศดีมากนะคะ แดดจ้าเลยนะคะ ก็หวังว่าจะได้ทิปเยอะนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะน้ำหวานก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การทำงาน 3 วันนะคะ ในแบบวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ คือวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ว่าทำงาน 3 วันที่ร้านอาหารฝรั่งในประเทศอเมริกานะคะ จะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องขอชี้แจงก่อนนะคะว่าทุกอาทิตย์เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อาจจะได้น้อยมากกว่านี้หรือว่าอาจจะได้มากกว่านี้นะคะ ก็ไม่สามารถรู้ได้ค่ะ ก็เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยคนจะมาทานเยอะทานน้อยแล้วก็ขึ้นอยู่กับบรรยากาศด้วยนะคะ ถ้าเกิดอากาศหนาวหิมะตกฝนตกก็คนก็จะน้อยค่ะ คอนเทนต์นี้นะคะก็เป็นคอนเทนต์ที่ จะทำให้คนนะคะอยากจะมาทำงานที่ประเทศอเมริกาอย่างถูกกฎหมายนะคะ เพื่อที่จะได้มีแบบว่าความแบบอะไรล่ะชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่ามีตังนะคะ ส่งให้ครอบครัวใช้ทางบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ดอกแต่นะมันก็ต้องขอชี้แจงกันว่าถ้าเกิดจะมาทำงานในประเทศอเมริกานะคะ คุณก็ต้องมาในวีซ่าที่แบบสามารถทำงานได้แบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็เรื่องภาษานะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่นี่นะคะ ก็บางคนก็ไม่สามารถที่จะพูดได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะแบบเป็นใบ้หรืออะไรแบบนี้คือแบบเราก็ต้องแบบมี ทักษะในการอ่านมาด้วยนะคะ เผื่อว่าแบบเผื่อลูกค้าบางคนเขาแบบพูดไม่ได้เขาก็จะยกโทรศัพท์ให้เราอ่านนะคะ ว่าเขาอยากได้อะไรต้องการอะไรนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ทำให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้า แล้วก็สำคัญมากๆนะคะ ในยุคปัจจุบัน ซึ่งก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยหรือว่าที่อเมริกานะคะ ไม่จำเป็นที่อเมริกานะคะ แค่คุณมีภาษาอังกฤษที่ดีที่เมืองไทย คุณก็จะได้รับโอกาสมากกว่าคนอื่นๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานเข้าไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยน้ำหวานจะได้ทิปเท่าไหร่นะคะ <laughs> คือทุกคนคะตอนนี้ก็ กำลังจะปิดร้านเราก็กำลังจะเคลียร์โต๊ะทำความสะอาดนะคะน้ำหวานก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยจะมานับทิปของวันนี้นะคะ ก็คือวันศุกร์นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมานับทิปกันค่ะ
Are you recording?
Yes.
Right now?
Right now.
Oh my.
Don't worry, you look fine. นี่นะคะก็จะเป็นทิปของวันนี้นะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ <laughs>
You got today? You good?
I'm not sure. I have to count.
Ah, <laughs> now it's more, more, more table.
I hope so every day, yeah.
You work tomorrow?
Yes, I am.
Yes.
Yes, are you?
Yes, miss me.
หนึ่ง สองสาม
And if I win, I get the money? <laughs> No, I'm just kidding.
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 7 28 29 30 31 31 41 51 61 71 81 91 91 91 96 วันนี้ได้ 96 เหรียญนะคะ
Oh, thank you
ก็คือได้ 96 เหรียญนะคะ ของคืนวันศุกร์ค่ะ
Oh my god, I'm in it.
เย้ นี่นะคะก็เป็นเงินของวันศุกร์นะคะ ได้ 96 เหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าวันเสาร์เนี่ยน้ำหวานจะได้ทิปเท่าไหร่นะคะ เพื่อนเพื่อนมองนะคะ
Thank you too.
Huh?
It's on YouTube.
นี่นะคะคือเงินที่ทำได้ในวันเสาร์นะคะ ดูซิว่ามีอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมานับกันว่าวันเสาร์ได้เท่าไหร่นะคะ
Should have problems.
วันนี้คือได้ทิปเยอะมากเลยนะคะ เราจะมาแยกแบงก์ก่อนว่าแบงก์หนึ่งก็อยู่กับแบงก์หนึ่งนะคะ
Make that money, girlfriend. You okay?
Hit.
John
Huh?
John
หนึ่ง สอง สาม สี่
I worked
ห้า หก
6 fucking hours on other people's shit.
เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 40
During I got in at 7:30 and left around 1. I'd still fucking be there, asshole.
40
I'm off the clock. <laughs>
40
What?
50
Oh, Virgin ears my ass.
You know, I bet if you were old enough, you'd
60
To the bar? Hell yeah.
see Magic Mike.
Fuck yeah.
See?
70
See?
He can have it, man. I'm telling you.
80 90 100นะคะ อันนี้คือ
Like I went to go see this movie tonight,
100 ดอลลาร์แล้วนะ คะ
and I don't remember who it was, but this guy, the main character,
120นะคะ
he could take it.
120
Yeah, he could put a gaping hole.
140นะคะ
You sure you're not? Never mind.
140 145
What? What?
45 46 47 48 148
Dude, I've been yelling at somebody's leaving chocolate
ใช่ไหมคะ
in the eye.
โอเคค่ะ วันเสาร์นี้นะคะน้ำหวานทำเงินได้ 148 ดอลลาร์ค่ะ
Yesterday, I remember
เย้ ดีใจมากเลย เดี๋ยวไปถามเพื่อนกันนะคะว่าวันนี้เพื่อนทำเงินได้เท่าไหร่ Hi, Natalie.
Hi.
Her name is Natalie. So how much do you make today?
Today me
Yeah.
167.
Oh,
<laughs>
167. That's a lot of money.
Yes.
I'm so proud of you.
Yes. <laughs>
นี่นะคะนี่ก็เป็นวันเสาร์นะคะ ก็เพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ได้ทิปแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าคุณมาเร็วคุณก็ได้เงินเยอะนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาของน้ำหวานมาก็คือ4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มมันก็แล้วแต่ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ และเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะ ว่าวันอาทิตย์จะได้ทิปเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมานับทิปวันอาทิตย์กันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเงินทิปที่ทำได้นะคะ ดูน้อยมากเลยวันนี้ คือแบบ เข้างาน4 โมงเย็นนะคะ แล้วก็เลิก4 ทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมานับทิปกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องก็จะพาเอาเงินไปเข้าธนาคารนะคะ วันนี้คือเหนื่อยมากเลยปวดหลัง ยกตลอดทั้งวันเลยนะคะ ยกจานยกแก้ว โอเค เดี๋ยวเราจะนับแบงค์1 ดอลลาร์ก่อนนะคะ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25อันนี้เป็นเศษนะคะ 5 26 27 28 28 ดอลลาร์นะคะ 38 48 58 68 78 88 98 108นะคะ 100เอา8ไว้ก่อน100 120 140 160 160เป็น165 165 165บวกกับ8เป็น100
173
นะคะการแบบทำงาน3วันนะคะในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะก็จะได้เงินประมาณนี้นะคะ ก็แต่ว่าวันธรรมดาก็ไม่ได้จะได้เยอะแบบนี้ค่ะก็แล้วแต่ว่า วันไหนจะยุ่งไม่ยุ่งนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้ำหวานมาตลอดนะคะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะหรือว่าอยากให้น้ำหวานทำคลิปแนวไหนแบบว่าเกี่ยวกับการทำงานนะคะแบบอยากรู้อะไรก็สามารถ คอมเมนต์ถามได้เลยนะคะเดี๋ยวเราว่างน้ำหวานก็จะมาตอบค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ Oh my god.
217. <laughs>
217.
Yes.
Oh, that's good. What time you working?
11:30.
11:30 to close.
11:30. Yes.
Wow, that's big money.
No, Ashley said te llamas. Yes, el